สวัสดีครับ ผมนายพีรชา สัยเกตุ รหัสนิสิต 6030302566 ครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลและการออกแบบครับ ครับสำหรับสถานที่ที่เราจะไปสำรวจสมุนไพรนะครับ ก็จะเป็นบริเวณของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาของเรานั่นเองครับ โดยบริเวณที่เลือกทำการสำรวจนะครับ ก็จะเป็นบริเวณสวนสมุนไพรใกล้ๆกับบริเวณประตู1นะครับ ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีต้นไม้ที่หลากหลายชนิดครับ เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังได้เลยครับ ว่ามีต้นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง
ต้นเข็ม
ต้นแรกที่เราเจอนะครับ หลังจากสำรวจตั้งแต่ร้านโนบิชาลงมานะครับ ก็จะเป็นต้นดอกเข็ม ซึ่งรากนะครับ มีรสเย็นหวาน แก้เสมหะและแก้กำดาว บำรุงธาตุไฟ แก้ตาพิการ ใบมีรสขื่น เป็นยาฆ่าพยาธิได้นะครับ ดอกรสหวานเย็น แก้โรคตาครับ
ลูกยอ
หลังจากที่ผมได้เดินเข้าใกล้บริเวณตึก 13 นะครับ ก็ได้พบกับต้นยอนะครับ โดยต้นยอมีสรรพคุณมากมายครับ โดยขอเลือกหลักๆมาดังนี้นะครับ สำหรับลูกยอดิบนะครับ เมื่อนำมาเผาหรือปิ้งถ่านนะครับ จะแก้คลื่นไส้อาเจียนได้ครับ รากยอเองก็มีสารเอนทราคิโนนนะครับ ออกฤทธิ์ระบายท้องได้ดี สามารถแก้ท้องผูกได้นะครับ ใบยอนะครับ เมื่อนำมาต้มเดือด 3-5 นาทีนะครับ แปะที่หัวก็จะรักษาอาการปวดหัวได้ครับ เปลือกยอนะครับ ต้ม 10-15 นาทีนะครับ กินวันละ 3-4 ครั้ง ครั้งละ 1 แก้วก็สามารถรักษาอาการไข้ได้ครับ
ต้นขนุน
ใกล้ๆกับต้นยอนะครับ เราก็จะพบกับต้นขนุนนะครับ ขนุนเป็นผลไม้และพืชสมุนไพรจำพวกต้นขนาดใหญ่ ประโยชน์และสรรพคุณของขนุนนะครับ ใบให้รสหวานชุ่มขม ช่วยในการบำรุงโลหิต ช่วยขับพยาธิ แก้กามโรค โรคลมชัก เหลือการท้องเสียได้ดีฮะ ยางนะครับให้รสฝาด ช่วยแก้การต่อมน้ำเหลืองอักเสบ หรือแผลมีหนองอักเสบเรื้อรัง และแก้การบวมอักเสบครับ เยื่อหุ้มเมล็ดสุก ให้รสหอมหวาน ช่วยสำหรับบำรุงกำลังชูหัวใจให้สดชื่น พร้อมเป็นยาระบายอ่อนๆ เนื้อในเมล็ดให้รสมัน ช่วยในการบำรุงกำลังขับน้ำนมเป็นต้นครับ
โหระพา
เมื่อเดินไปถึงบริเวณด้านหลังของตึก 15 นะครับ ก็ได้พบกับต้นโหระพานะครับ โดยที่ยอดอ่อนของต้นโหระพานั้นสามารถแก้ไข้ปวดศีรษะช่วยขับเหงื่อขับลมได้ดีครับ เมล็ดแก่แช่น้ำให้พองตัวเต็มที่รับประทานกับขนมหวาน สามารถเป็นยาขับปัสสาวะและยาระบายอ่อนๆได้ครับ ใช้ใบโหระพาคั้นน้ำสดนะครับ ผสมกับน้ำอ้อย 2 ช้อน รับประทานวันละ 2 ครั้งพร้อมกับน้ำอุ่น สามารถบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับ
ว่านหางจระเข้
ใกล้ๆกับต้นโหระพานะครับ ก็จะพบกับต้นว่านหางจระเข้สรรพคุณของว่านหางจระเข้นะครับ 1. ช่วยรักษาแผลไฟไหม้และแผลน้ำร้อนลวก นำวุ้นว่านหางจระเข้สดที่ล้างยางออกแล้วมาประคบผิวบริเวณที่เกิดปัญหา 2. ฟื้นบำรุงผิวหลังออกแดด นำวุ้นว่านหางจระเข้มาล้างให้สะอาด จากนั้นทาผิวที่เกิดปัญหา ไหม้แสบร้อนจากแดด 3. บรรเทาอาการปวดศีรษะ ตัดเอาใบสดจากต้น จากนั้นทาด้วยปูนแดงบริเวณวุ้นเพื่อประคบบริเวณท้ายทอยนะครับ เพื่อช่วยบรรเทาอาการเปิดหัวได้ดีครับ